อ้างก็มันเป็นแชมป์ตำบักหุ่งมาก่อนเนาะแชมป์แชมป์ส้มตำลีลาเชียงใหม่นะฮะ ไม่ สู สวนยุโรปบอกพริกลบไปแล้ว เดี๋ยวเริ่มแล้วบอดี
เริ่มแล้ว
ขอหัวใจรัวๆด้วยนะครับผมรับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะอาจารย์ชิมอาหารคนเป็นครั้งแรกนะคะปกติปกติแล้วอาจารย์เป็นนักชิมอาหารสุกรอาหารไก่อาหาร สุนัขนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายจำหน่ายใช่
เอาคนนี้เหรอ คนนี้เหรอที่แบบว่าดูแลประชาชน
เราสองคนก็ทำให้อาหารทำอาหารให้คนกินครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ทำครั้งครั้งแรกเหมือนกันปกติเราจะบดตับ
ใช่ ใช่
นะคะคลุกข้าวให้น้อง
ทำอาหารหมูอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้คือลีลาการตำส้มตำ ลีลาการตำบักหุ่ง จากสาวๆ โอ้ยโอ้ยเนี่ยขึ้นมาถือกูนะบัดนี้เนาะ โอ้ย โอ้ย มัน กรรมการคือมัน โอ้ยเนาะ มันอย่างเนาะซุปนี่เนาะ เอาเพลงมันให้จบแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมือนี้ มือนี้กับมีบุญบานเฮาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่ามือนี้มีการแข่งประกวดส้มตำลีลา
ค่ะ
จากผู้ใดเนี่ยนี่
จ้า
อันนี้รอบแรก
จากไผนี่อาความมือผู้ใดนะ
จากร้านตำยั่ว ยั่วโมโห
ชั่วโมง
ร้านนี้ล่ะร้านอะไร
ร้านตำยั่วยั่วเหมือนกัน
ยั่วอะไร
ยั่วอย่าง
ยั่วกิน
คือวันคือวันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปตำบักหุงตำอะไรเนาะ พี่น้องกระสีบ กดหัวใจก่อนขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ
อ่า
ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์อุ๊ยเมียปัดไหนในประธาน ปืด
บอสชิมนะ
ไม่คือวันนี้ขอขอ ขอหัวใจหนึ่งหัวใจขอแชร์หนึ่งแชร์ออกไปก่อนนะครับผมวันนี้บอกเลยว่ามีหลายเรื่องที่ต้องพูดคุยทั้งประเด็นเรื่องดราม่าเรื่องวงหมอลำเสียงดังอ่าดราม่าเรื่อง การจัดงานหมอลำในกรุงเทพ และปริมณฑล และดราม่าเรื่องมีการแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กระแทกแดกดันกระแทกกระแหนกันอะไรอย่างเงี้ยมุมมองของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มี action ยังไงในฐานะที่ตัวเองก็เพิ่งเล่นไปแล้วสี่วันในกรุงเทพ นะครับในฐานะที่ของก็เล่นไปแล้วตั้งห้านสี่มือสี่มือในในเมืองกรุงเทพแล้วก็มีประเด็นดราม่าหลายอย่างที่ จริงๆแล้วผม <coughs> ผมกับ ผมกับพี่บอยก็ได้คุยกันอยู่เมื่อคืนนี้นะครับเรื่องของดราม่าที่ มีการ เอ่อเป็นประเด็นเกิดขึ้นมีการแชร์บนโลกโซเชียลว่าหนึ่งสามสี่คนบ่มักกับบ่มักคนชอบก็ว่าชอบอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมีการพูดหลายๆมุมมองเพราะแล้วขอหนึ่งแชร์ขอหนึ่งหัวใจนะครับผมกระแทกหัวใจกระแทกแชร์ตึ้ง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 มาเลยแมนนะครับเพราะว่าวันนี้ยังไงก็
ขอหัวใจให้หน่อยค่ะ
เน้นสนุกนะครับผมทุกวันหนึ่งทุ่มตรงตรงไหมวันเนี่ยวันนี้ตรงปะ
ตรงสักหน่อย
ตรง
ตรงมากหนึ่งทุ่มประเทศอะไรไม่รู้เออ
อยู่
พี่เอจักรพัฒน์สวัสดีคร
ว้ายสวัสดีค่ะ
ับโอ้โห
พี่เอให้ของขวัญด้วย
พี่เอยังไงนี่เมื่อวานนี้พี่ต่ายอไทยก็เข้ามา
ใช่
สิเทพ สิเทน้องให้บอกแน่
เฮอยู่อีก
ข้างหลังคืออะไรบางคนเป็นคนไทยไม่รู้จักคือทำอะไรเป็นปกติแล้วการส้มตำเนี่ยมันจะมีการแข่งขันด้วยนอกจากรสชาติก็จะมีลีลา
เออ
บางคนไม่เคยรู้จักนะส้มตำลีลาคืออะไรคือหมายความว่าตำบักฮุงแสบแล้วต้องมีลีลาต้องมีความสนุกต้องมีความอย่างแบบที่มันแบบนอกเหนือจากรสชาตินอกเหนือจากรสชาติอะคืออะไรคือลีลาแล้วแหละข้างหลังเขาก็เลยเป็นธีมส้มตำลีลา
อ่า ผ่านไปแล้วรอบแรก
แล้วผมเป็นอะไรครับวันนี้
อันนี้เป็นอะไรคะ
ไม่รู้เขาซื้อมาให้
อ่าเป็นนายกแห่งองค์กรส้มตำ
คือผมนอนหลับอยู่วันนี้เมื่อเช้าไปขอวีซ่าไปยุโรปแล้วกลับมาเหนื่อยมากก็เลยสั่งงานเราไปสั่งซื้อเสื้อผ้า costume เขาจัดให้เป็นตรีมอะไรฮือ ทีมอะไรนี่
นายกเออ
แม่ให้เอาไข่เนี่ยไข่จูนส์
นายกสมาคมส้มตำแห่งประเทศไทยค่ะ
แมน
ใช่
นายกองค์กรส้มตำ
อีกหลายตีมีอยู่เหรอเอามีมีไหมไม่มี
เราตั้งขึ้นมาเอง
งั้นเราเป็นคนแรกของประเทศไทย
ใช่
ค่ะ
วันนี้เราเป็นนายกอะไรนะ
นายกสมาคมส้มตำ
แห่งประเทศไทย
นายกสมาคมส้มตำประเทศไทยเราตั้งก่อนเป็นก่อนนะ
ใช้เป็นก่อน
เฮาเป็ดตั้งก่อนเมาก่อนเปลี่ยนก่อนที่หลังคือกอปีเฮา
อุ้ย
เสื้อแดงคือใครคะ
มาจากออกมาจากต้นไม้หรือเปล่าคะเสื้อแดงออกมาจากต้นไม้หรือเปล่าคะ
จริงมีนี่
เดินมาเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ชุดผู้ใหญ่บ้านเหมือนผู้ใหญ่บ้านเลย
เอา
เอา
แต่ก็เหมือนอยู่นะ
เราไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหรอ
ใช่
อาชิมได้ยัง
ลงไว้ อ่านพัดลมหันกล่องมันสั่นน้ำอ่านพัดลมแหมมัน จูดูจูดูจูดูเออหันหน้าเพิ่นลวดฉันกระหนาวอยู่
หันไปหาเพื่อนก็ได้ก็ได้
นายกตปตปทอย่างนี้
อย่าง
ก็คือใครเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อยครับผมขอหัวใจรัวๆให้เพื่อนฟินแลนด์แน่ให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แน่วันนี้ใครเข้ามาแล้วรับชมจากที่ไหนบ้างขอข้อหนึ่งคอมเมนต์
ค่ะเสียงสะท้อน
เมนเข้ามาว่าสะท้อนเหรอ
โอเคไหมคะ
ไม่มีอยู่นู่น
บอหรอเป็นผู้เดียว
เอออย่ามานี่อีกได้ป่ะ
เสียงชัดไหม เสียงชัดบอพี่น้องเสียงชัดบอ
ไม่ก็เลยตื่นกันน้ำปลาแล้ว
ได้ไหมจ๊ะ
ได้
ชัดอยู่
เป็นน้ำคนหรือเปล่า
อ๋อ
เขาจะคว้างใส่โทรศัพท์อันเครื่องละแปดร้อยกับมาจบไปเพื่อนมันผู้นี้ดีไร อัปเดตอันระบบแน่ ไม่ใช่อะไรรับชมจากจังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์เข้ามาหนึ่งคอมเมนต์กดแชร์พี่น้องกดแชร์นะครับผมส่งกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์หัวใจรัวๆมาจากจังหวัดไหนบ้างคุณพี่มาจากจังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์เข้ามา
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ห้าพัน คนอยู่จังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยววันนี้สองสาวจะมาตำส้มตำให้กินด้วยว่า
ค่ะ
ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้นะครับผมเออ
วันนี้เรามีการแข่งขัน ส้มตำลีลาด้วย
แมน
แสบน้ำ
ใช่
ลีลาต้องเลิศน้ำวันนี้เรามีได้รับเชิญจากกรรมการการตัดสินเกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะ
แมนครับ เดี๋ยวนะ
ใช่
ผมไม่คิดว่าอาจารย์คนนี้ จะมาบ้านผมได้
ใช่แต่ไม่ใช่อาหารคนนะเป็นอาหารสัตว์นะคะ
<laughs>
เขาผู้นี้เป็นนักชิมอาหารสัตว์
เดี๋ยวนะอาจารย์คนนี้ชื่อดังมาก
อาหารหมูหรือเปล่า
ผมไม่ทายว่าอาจารย์คนนี้เป็นผู้ชาย แล้วเขาจะ
เออ
ชื่ออ่าขึ้นชื่อเรื่องชิมอาหาร อาจารย์อะไรครับ อาจารย์อะไรขึ้นชื่อเรื่องอาหาร เม้นมาอุ้ยเปิดดังมาก
ว้าว เสียงไหม
อาจารย์นี่แหละ
อาจารย์วาย
อ่ะ นะ อาจารย์อะไรขึ้นชื่อเรื่องอาหาร อาจารย์อะไรขึ้นชื่อเรื่องอาหารให้ดูแค่
เส้นผม
ไม่ดูไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มือ
ไม่ได้เลย อาจารย์คนนี้ทุกคนต้องรู้จัก
อุ้ยเท่มาก
มีตัวยอยักษ์ขึ้นต้น ยอยักษ์ขึ้นต้น
อาจารย์ยิ่งยงค่ะ
อาจารย์ยิ่งยงต้องอย่างนี้ไหม
ชื่อเป็นคนไทยนะครับ
อาจารย์
อาจารย์
<laughs> อาจารย์ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่
อาจารย์คนนี้ดังมากระดับโลก ทุกประเทศเชิญอาจารย์คนนี้ไปชิมอาหารหมดเลย คือแกจะมีเอกลักษณ์ของแกในการแต่งกายที่ชัดเจน
ใช่
ถ้าจ้างแกมาเนี่ยวันนี้วันนี้จ้างแกมาเจ็ดหมื่นค่าตัวเจ็ดหมื่นในการมาชิมส้มตำ นะครับค่าตัวเจ็ดหมื่นในการชิมส้มตำบักฮุง อืม อาจารย์ยอยักษ์ขึ้นต้น เปิดตัวเลยไหม มาขอเปิดตัวอาจารย์ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่ยิ่งบวมเออ
ตอนนี้อาจารย์มีอาชีพเสริมนะคะ
อะไรอ่ะ
วินมอไซค์ค่ะ ตอนนี้อาจารย์อาจารย์อาจจะไม่ได้ชิมอาหารบ่อยอาจารย์ก็เลยไปไปรับจ้างอ่าอ่าอะไรนะอาชีพเสริมเป็นวินมอไซค์นะจ๊ะรับจ้างนี่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
บอ อยากเล่าขี่มาแท้ไก่บางที
เอาที่โบกเด้
เดี๋ยวนะอาจารย์อาจารย์ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่ยิ่งย้วย
ว่ายังไงฮะ ว่ายังไงฮะ
วันนี้มีคิวให้ผมเหรอครับ
มีคิวให้นะคะอยากมาชิมอ่ะ
อ่า
นะฮะ
อาจารย์เป็นไงบ้างช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยได้เห็นออกรายการเลยช่วงนี้ ไปทำอะไรช่วงนี้
เดี๋ยวนะคะอาจารย์เหมือนคนไปแล้วแล้วพี่จิ๊กนวรัตน์มาแต่งหน้าให้เลยค่ะตอนนี้ อันนี้คือสภาพตอนบวมแล้วแล้วพี่จิ๊กนวรัตน์มาแต่งหน้าให้ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อาจารย์อาจารย์ยิ่งมืดเขาบอก น่าจะมืดนะหน้าค้ำมาช่วงนี้
ยิ่งมัว อุ้ย
อืม
ขับรถมอเตอร์ไซค์บ่อยไงอาจารย์ขับมอเตอร์ไซค์
ทำไมวันนี้มีคิวมาให้ทำมาให้พวกเราอาจารย์
เออ
ก็วันนี้อยากชิมส้มตำนะคะอยากมาดูวัตถุดิบหลักนะฮะ
อ๋อ อาจารย์หรือแม่ติดตางค่ะ
แม่สีตังค่ะ
อาจารย์
ยิ่งมืดนะ
อาจารย์ยิ่งมือเหลือแม่สีตางค่ะงงแล้ว
อาจารย์ยิ่งมัว
นะฮะเร็วๆตำค่ะอยากชิม
ก็วันนี้อาจารย์จะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินครับ
อ่า
อ่ารสชาติลีลาแล้วก็ซีซั่นค่ะ
อ่า
อืมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกแบบอะไรเงี้ยแบบการแต่งกายอะไรเงี้ยอาจารย์ตัดสินได้ไหมครับ
ขอขออ่านคอมเมนต์นี้หน่อย
อะไรคะ
ด่าอาจารย์ไม่หมอพระเจ้า
อย่างก่อน
อาจารย์ทำอาหารเยอะเกินไปช่วงนี้
นาอาจารย์ไมมอ
อาจารย์ยิ่งมืด
ขับมอเตอร์ไซค์หลายหนักขึ้นป่า
แต่อาจารย์ อาจารย์สัญญาได้ไหมคะว่าถ้าพวกเราทำแล้วจะต้องชิม
ต้องกินให้หมด
เออ
ต้องชิมแล้วต้องให้คะแนน
อืม
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านชิมด้วยไหมคะ
นายก
ก็เดี๋ยวชิมด้วยแบลแบล
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญอาจารย์ไปยืนประกบการควบคุมการทำอาหารนะ
ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเราเดี๋ยวเราจะเรียกหนึ่งหกหกเก้ามารอนะคะ
จ้ะ เชิญอาจารย์อาจารย์เล่าแบบว่าก็จะได้คิวมากเลยพี่น้องบอธรรมดาดิ ขอหัวใจรัวๆด้วยนะครับผมรับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะอาจารย์ชิมอาหารคนเป็นครั้งแรกนะคะปกติปกติแล้วอาจารย์เป็นนักชิมอาหารสุกรอาหารไก่อาหาร สุนัขนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายจำหน่ายใช่
อ๋อคนนี้เหรอ คนนี้เหรอที่แบบว่าดูแลประชาชน
เราสองคนก็ทำให้อาหารทำอาหารให้คนกินครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ทำ
ใช่
ฮะ
ครั้งแรกเหมือนกันปกติเราจะบดตับ
ใช่
นะคะคลุกข้าวให้น้อง
ทำอาหารหมูอย่างเงี้ย
ใช่เอาฮัมมาผสมกับเอ่อ
เอ่อข้าวเปลือก
ต่อกล้วยอะไรใดๆนะคะแต่วันนี้ครั้งแรกที่พวกเราสองคนจะมาโชว์ส้มตำลีลาให้
ใช่
เออ
อาจารย์ยิ่งอย่างก่อน
ยิ่ง ยิ่งมืดยิ่งมัว
ยิ่งมืด ยิ่งมืด
ทำอาหารให้คนกินครั้งแรกนะครับ
ยิ่งมืดกินครั้งแรก
ยิ่งมืดยิ่งขำ อ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มตำส้มตำเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะได้ยืนคุมในการตำบักหุ่งพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะอาจารย์คุมการตำหรือคุมวิญญาณคะ ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์ถอยลงไปนี้อาจารย์ผู้คุมวิญญาณนะคะ
ฮะ
เปิดโชว์ไงตอนตำเปิด
อ๋อ เขามีแล้วเขาเชื่อมแล้ว
เอาต้องล็อกเกมกันล็อกเลย
อ๋อ
ล็อกอะไร
เปิดเพลง
ล็อกฉัน
เขาเชื่อมอันนี้ไปแล้ว
เปิดข้างขา
นั่งค่ะ
เอา
คุณบาสนั่งนะคะ
เอาในข้างแรกบอกว่าเชื่อมแค่นี้ไง
อ่าไม่ทันแล้วค่ะ
คุณอย่าเพิ่งยุ่งนะครับ
จะรู้มันก็เลยออกอันนี้แล้ว
อ่ะแม่
มาค่ะ
เพลงเดิมเหรอ
เอาเลยไหมคะ
พร้อมหรือยังคะ
มีเวลาจำหนึ่งนาที
จ้ะ
อ๋ออันนายกนี่พร้อมไปนี่
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
พร้อมกินหรือยังครับ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อาเต
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้วให้เวลาตามเกียรติจับเวลานะดีกว่ามันจะได้ไม่เสียเวลา
จบเพลงสามสิบวินาที
ฮะ
ตำส้มตำภายในสามนาทีให้เสร็จนะครับ
อาจารย์ระวังนะคะอาจารย์ระวังลูกลูกหลงนะคะ
สามนาทีพร้อมกับการตำส้มตำลีลานะครับสามสองหนึ่งไป เริ่ม
มาค่ะ บังค่ะ ตอนนี้บังค่ะ
เริ่มแล้วจ้ะ
ไป
สามนาทีนะจ้าหนูไปแล้วสองนาทีครึ่งนะ
ฟาดค่ะแม่แรงกว่านี้อีก energy ค่ะ energy ค่ะไป ไปไปไป ไป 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 ไปแรงกว่านี้อีก เลิศ
หน้าอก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 
เลิศ
เห็นเห็นเห็นมันเห็นมันเห็น
เลิศเลิศคุณแม่อย่าก้มลงค่ะแม่ เลิศด้วยใจมาก ยั่วกันนี้ค่ะกดแรงๆค่ะแม่ เลิศอุ้ยลีลาเลิศมาก
อย่าก้มเด้อมันเห็น
อย่าก้มเด้อ
อย่าก้ม
ก้มลำบากไง
ไปหักติ๊กตอกเด้อ ไปไปไป
กูย่านมากน้ำปลา
เออเลิศ ไปไปไป เสีย เอาค่ะ
แม่ค้างดก้มนะคะโอ้
เออห้ามก้มค่ะ
อืม
แรงกว่านี้อีกค่ะแม่
ผมนะคะระวังผมหน่อยนะคะ
โอมามิค่ะ
อาจารย์จะกล้าชิมไหมฮะ
เลิ ศ
อาจารย์จะกล้าชิมไหมฮะ
โอ้โห
หัวอกไหม
อาจารย์ อาจารย์เริ่มรู้สึกถอยหลังแล้วนะคะ
ระวังก้มนะคะแม่ค้าระวังก้มนะคะ
อาจารย์รู้สึกถอยหลังแล้วค่ะ
สูไหมกูไม่แต่น้ำปลาบัดนี้
เออ ไปไปไป ใจอุ้ยหอมมากปลาร้านัวมาก ปลาร้านัว
อย่าก้มอย่าก้ม
อย่าก้มค่ะว้า ผู้ชายอ่ะเออเลิศ
อาจารย์เป็นไงบ้างกับการจะชิมอาหารเราวันนี้
อาจารย์รู้สึกว่า กลับไปกินอาหารงัวเหมือนเดิมดีกว่า
ตอนนี้กำลังเข้าขั้นแบบลีลาส้มตำอันดับหนึ่งของประเทศไทยวัน วันนี้ใครชนะจะได้ไปประกวดอยู่ที่เมือง สวีเดน ใครอร่อยที่สุดจะได้เข้าไปประกวดที่สวีเดนฟินแลนด์นอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์
ไปค่ะคุณแม่
เออเออ
ว้าว จบพอดีเหมือนนัดมา
เดี๋ยวนะทำเวลาไปไม่ถึงสามนาทีจ้าโอ้โห มาอาจารย์ยิ่งมืด
เดี๋ยวนะคะ ขอยาหอบหืดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวถือไปก่อนไม่หนึ่งนะถือไปก่อนไม่หนึ่งนะ เดี๋ยวเป็นหนึ่งเด้ออ่ะคนเอาทีละคนนะอันนี้หน้าตาของอะไรของนัตตี้
ใช่
มานัตตี้โชว์ก่อนเนาะว่าเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับนี่คือหน้าตาของส้มตำนัตตี้
ใช่ค่ะ
อันนี้สูตรอะไรครับ
อันนี้สูตรมาจากอ่า สูตรแท้มาจากประเทศอ่าเพื่อนบ้านเลยนะครับเนี่ย
นั่งลงค่ะ จ้า
ค่ะ
ประเทศลาวเนี่ยนะส้มตำแบบนี้นะเป็นเครื่องส้มตำต้นฉบับนะครับผมต้องใส่ปลาแดกเยอะๆแล้วก็ผม
เออ โอเคมา
อ่า
ไอ้ของมาเดี่ยวซีเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่ะโชว์เลยจ้า
อันนี้เป็นสูตรแบบ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ
มา สูตรดั้งเดิมอุ้ยแต่ว่าสีสันได้นะคนนี้
เออสีสันสวย
สีสันมืดจุสแบบว่าเป็นตะนัวอันนี้เป็นสูตรของมะเดี่ยวนะ
ใช่สูตรร้อยปี
เดี๋ยวให้อาจารย์ยิ่งมืดมาชิมดีกว่าเนาะเป็นรสชาติยังไงชิมใครก่อนดี ชิมของมัดนัตตี้ก่อนแล้วกันเนาะมา
อาจารย์ขอค่าตัวคืน
ใช่ค่ะ
เป็นช้อนไซส์ของอาจารย์เนาะ
ค่าตัวได้ไหม
อาจารย์จะ
อาจารย์
อืม
จะไม่เอาค่าตัวได้ไหมคะ
ชิมไข่ก่อน
ของนัตตี้ก่อน
อ่า
อาจารย์ชิมออกแบบดารานะ
ป้อนค่ะป้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคนตำป้อนเองนะคะแม่
เออ
กินได้ค่ะแม่
อืม
กินเป็นไงคะกินเป็นไงคะ
อืม
เปิดร้านมาสิบปีแล้วนะนี่
เออ
ไม่มีคนมาซื้อเลย
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ยิ่งมืดชิมของนัตตี้ก่อนนะว่าเป็นรสชาติยังไงเนาะจ้ะ
ชิมค่ะอาจารย์
อาจารย์เริ่มได้เลยจ้ะเวลาเราน้อยค่ะ
เออ
ปึ๊บ อาจารย์
ส้มตำลีลานะคะอาจารย์ท่านลีลา
อย่าลืม จำรสชาติก่อนก่อนที่จะตัดสินนะอาจารย์นะ
อาจารย์ชิมน้อยมากเลยค่ะนายก
อาจารย์บอกลิ้นกูชาแล้ว
หมาล่าหรอ ตำหมาล่า
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เป็นอะไรอ่ะ
อ่ะ ผู้เข้าประกวดก็จะชิมเหมือนกันนะคะ
และชิมของตัวเอง โดยใช้นิ้ว
กินได้เหรอ
กินเอา เมื่ออย่างสั่น
นัตตี้ตำตาแตก
ฮึบอาจารย์ชิมฮึบ
ทำไม
อ้าว
มา
อร่อยมาก
อ้าวเลิศ
ให้กี่คะแนน
สิบ
เออมา
อาจารย์ล่ะคะอาจารย์ยังไม่ให้ใช่ไหม อ่ะ
อืม
อันนี้ของมอดอ
ของมอดอเป็นสีสันสีดำๆสไตล์แบบ
โอ้แต่มอดอมอดอสีสันสวยนะ
มาดี
มาดีมาดี
แล้วก็ไปดีไปที่ชอบที่ชอบ
ดูว่าจะไปดีหรือเปล่า ฟ้าน้ำตาแตกจริงๆ
ชิมน้อยมากเลยค่ะกรรมการโอ้ อ่า
อันนี้หนักกว่าเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ยังไม่เป็นไรครับเกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ
รู้สึกอยากฟอกไตไหมคะ
เดี๋ยวอาจารย์มาตัดสิน
อ่า
เชิญด้านหลังเลยครับ
อร่อยมาก
อาจารย์อยู่ตรงกลางนะใครชนะอาจารย์ยกมือขึ้นนะฝั่งคนไหนโดนใจอาจารย์ให้อาจารย์ยกมือขึ้นว่าชอบใคร โอ้โอ้อาจารย์ ประกันใกล้ฉันบอก
อร่อยมาก
แล้วเชิญอาจารย์ตรงกลางเลยนะครับ
อุ๊ยตอนนี้ผงชูขึ้นสมองมากค่ะ
ก่อนที่จะเก็บประลำ ป้าสู่แม่บ้านแม่บ้านจบแล้วบัดนี้
ชูน่าจะหล่นแล้ว
มาวันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ตัดสินว่าชอบน้องส้มหรือน้องแดงในการชิมรสชาติลีลาผู้เข้าแข่งขันห้ามวีนนะกรรมการนะห้ามวีนห้ามเสียมารยาทเพราะว่าในการแข่งขันทุกอย่างต้องมีแพ้มีชนะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์
ค่ะ
ยิ่งมืดตัดสินเลยนะครับว่าวันนี้ชอบใครเป็นพิเศษในการรับชมส้มตำลีลาประจำหมู่บ้านของเราในปีนี้
ได้แก่
ได้แก่
แทนแทนแทน
แทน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  เดี๋ยว
ไม่ยอมค่ะไม่ยอมจะเสมอได้ยังไงกรรมการตัดสินอะไรไป
เสมอได้ไง ดู ดู
เดี๋ยว
ชิมอาหารหมูอาหารหมาเหมือนเดิมเลย
หน้าตา จริงๆ
นักนักตาก็ไม่น่ากินในขนาดนั้น
เนี่ย
สับปะปีมากโนโนเอาไปทิ้งค่ะไปลงถังขยะค่ะเขาฉันแสบกว่า
ว้าย เดี๋ยว
ฉันสิปอน
กินกินเลยมาเร็ว
กรรมการชอบคนนี้ไหมกรรมการกินอีกค่ะ
กิน ชิมดูค่ะอร่อยมาก
ทำไมถึงฉันถึงเสมอไงอ่ะชิม
เดี๋ยวนะก่อนที่อะไรอย่างเงี้ยมาซิดอันนี้ออกให้หน่อยเร็ว
อะไร
มาซิดอันบักฮุงออกจากจากพรมให้หน่อยสู่พรมกูไม่ได้บักปันบักฮุงเต็มอยู่ ซิดให้หน่อยนะจ๊ะ เอฟ ซี ชอบรสชาติของใครครับ
โอเค
เอฟ ซีอยากชิมไหมคะ
ซิด ซิดแล้วค่อยปูใหม่
ถ้าไม่ลงคะแนนนะตัวเองชนะ
โยกขึ้นไปเลย
ชิมดูค่ะ
ที่มันหวานผมชูรสมาก
ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นนะครับผมเดี๋ยวพูดอันนี้จบไปแล้วเรื่องของส้มตำเนาะ จบเร็วมาก ก็คือดราม่าของอัน หมอลำเนี่ยสิพี่น้องในมุมมองของผู้ยันพี่แดงก็อยากให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่อยากให้มากันให้กันไหนกันเพราะว่าวงการของเราอยู่กันมีมีอยู่กันแค่นี้ก็คือ อาทิเช่นนะครับผมเรื่องของเสียง